จากที่เราดำเนินธุรกิจมานะคะ เราได้รับการสนับสนุนจากการเข้าโครงการ SME แล้วเนี่ยหน่วยงานสสวเองเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนเรามาก ตั้งแต่ 1 องค์ความรู้ 2 งบสนับสนุน แล้วก็ 3 พาไปสู่การตลาด โดยเฉพาะงบสนับสนุนเนี่ยผลิตภัณฑ์ที่เป็น hero product เราทุกวันเนี่ยในการที่นำน้ำมันอะโวคาโดจากการวิจัยได้มาฉีดเข้ากับ softgel ในปัจจุบันถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญและเป็นก้าวแรกในการเดินของเราค่ะ โครงการที่เข้าร่วมกับสสวที่เราคิดว่าในอนาคตที่เราอยากได้นะคะ คือเราอยากมีโอกาสที่จะไปออกบูธยังต่างประเทศ เราอยากได้ 1คำชี้แนะ 2 การเตรียมการ แล้วก็ 3 งบบางส่วนในการสนับสนุนเรานะคะ โครงการของ BDS เนี่ยเป็นโครงการที่อาจจะแตกต่างจากโครงการอื่น คือเป็นโครงการที่เริ่มจากความต้องการของผู้ประกอบการ ไม่ใช่ความต้องการของภาครัฐที่จะให้ผู้ประกอบการ จึงทำให้เป็นการที่บรรลุวัตถุประสงค์ที่ง่าย เพราะบางอย่างเนี่ยสิ่งที่เราได้มาเป็นสิ่งที่เราไม่ได้ต้องการหรือเราขาด แต่อันนี้คือเราขาดและเราต้องการเราเสนอขอไป แล้วก็สนับสนุนกลับมาทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ